ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
คุณนงนุชนี่เอาปัญหาหลักๆเลยคือเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่
ใช่ค่ะ
ผมพูดถูกนะครับ
ค่ะ
พูดถูกนะครับเป็นมานานแค่ไหนแล้วครับ
เพิ่งเจอเมื่อตอนกันยาปีที่แล้ว
เพิ่ง
ค่ะ
กันยาเมื่อปีที่แล้ว
กันยาปีที่แล้วใช่
มันมีอาการอะไรครับถึงอยู่ดีๆถึงไปตรวจไปหาคุณหมอ
ปวดท้องแล้วถ่ายไม่ออก เพราะว่าก้อนเนื้อมันไปปิดเอาไว้อะค่ะแล้วมันถ่ายไม่ออกก็ปวดท้องทานอะไรก็ไม่ได้พอทานเข้าไปแล้วมันก็อาเจียนออกมามันจะได้ประมาณ ทานได้แต่น้ำแล้วก็น้ำซุปอะไรพวกนี้ค่ะ
ปวดท้องถ่ายไม่ออกสงสัยไหมเป็นท้องผูกตอนแรกต้องสงสัยนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ตอนแรกท้องผูกคิดว่าท้องผูกก็ไปหา
ก็ทานยาระบาย
ค่ะใช่ไปหาหมอหมอก็ให้ยาระบายมาตลอดเลย เสร็จแล้วพอตอนหลังก็อาจารย์เขาก็ส่งตรวจ
ครับ
โดย สวนแป้งอะค่ะ ค่ะ
คือสุดท้ายแล้วไม่ไหวละทานอะไรเข้าไปก็อาเจียนออกมาถ่ายก็ถ่ายไม่ได้
ก็ ใช่ ใช่ใช่ ค่ะใช่
สุดท้ายก็คือต้องสวนแป้ง
ใช่ตรวจ
เพื่อตรวจ
ใช่ค่ะ
นะครับสแกนหา
ใช่ค่ะก็เจอก้อนเนื้อที่ไปปิดลำไส้เอาไว้แล้วก็ ส่งหมอสันนะคะ
อยู่ในลำไส้ใหญ่เลย
ใช่
ขนาดอาจารย์บอกไหมครับ
คือพูดง่ายๆคือกล้องที่เล็กที่สุดแล้วสอดเข้าไม่ได้ใช่
อาจารย์หมอตอนนั้นบอกว่าไงครับ
ก็ ไม่ได้บอกอาจารย์ไม่บอกเลยคือส่งไปที่สันอย่างเดียวเลยคือให้ไปผ่าตัดเลยด่วนเลยค่ะ
ด่วนเลย
ใช่
แกบอกไหมครับว่าเป็น
ไม่บอกว่าเป็นมะเร็งนะอะไรเงี้ยไม่ได้บอก
คือมันเป็นเนื้องอกอาจจะเป็นเนื้องอกธรรมดา
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้บอกด้วยว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่า
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกค่ะ
ไม่ได้บอกใจเสียไหมฮะ
ก็ตอนนั้นเฉยเฉย เฉยๆไม่คิดแต่ในใจคิดว่าตัวเองน่าจะเป็นมะเร็งนะแต่ว่าไม่ทราบว่าระยะที่เท่าไหร่
ไม่ทราบว่าเป็นระยะที่เท่าไหร่
ใช่ใช่ค่ะ
คือตอนแรกอะยังบอกไม่ได้ว่าเป็นมะเร็งไหมเพราะมันต้องตัดก้อนเนื้อไปตรวจสอบก่อน
จนกว่า อ่าฮะ
นะ
ใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นนี่ก็คือจะต้องผ่าตัดออกมาก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตัดสินใจตอนนั้นก็คือผ่าละต้องผ่า
ใช่ต้องผ่าถ้าไม่งั้นปวดท้องทรมานมากเลยยิ่งทานยาระบายเข้าไปเนี่ยจะทำให้เราปวดมากขึ้นเพราะมันไม่ออกเลย
เพราะมันเร่งแล้วมันไม่ออกเพราะมันแน่นขนาดนั้นนะฮะเอาละตัดสินใจผ่าแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
เดือนอะไรตอนนั้นที่ผ่าครับ
ผ่าประมาณปลายเดือนกันยา เดี๋ยวสิงหาค่ะสิงหา
สิงหานะฮะ
ประมาณปลายเดือนสิงหาค่ะผ่าแล้วก็
สิงหาผ่าไปแล้ว ผลตรวจ
ผลตรวจนี่ประมาณ นานเหมือนกันว่าเป็นมะเร็งอะค่ะ เพราะว่าต้องรอผลชิ้นเนื้อ ค่ะ พอรอผลชิ้นเนื้อเสร็จแล้วเนี่ย ก็อาจารย์ก็บอกว่าเป็นมะเร็งแต่ไม่ได้บอกว่าระยะที่เท่าไหร่ ผลสุดท้ายก็คือต้องให้อาจารย์ทางเคมีบำบัดมาบอกว่าเป็นระยะที่3ลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้ว
โอ
ตอนนั้นใจ้เสียมาก
ลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วด้วย
ใช่ใช่
ครับ
ตอนนั้นใจเสียมากเลยคือ ถ้าเป็นมะเร็งระยะ คือไม่ลามต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็ยังเฉยๆแต่พอบอกลามไปแล้วเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเรานี่สงสัยอยู่สักประมาณปีนึงน่าจะเสียแล้วจะตายแน่เลยต้องตายแน่ๆเลยตอนนั้น
ครับ โอ้นั่นคิดไปเองเลย
ใช่
คุณหมอไม่ได้บอกใช่ไหมฮะ
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกแต่บอกเฉยๆว่าเป็นระยะที่สาม
ใช่
แล้วตอนนั้นคุณหมอบอกว่าวิธีการรักษาจะต้องทำไง
ต้องเคมีบำบัด
ก็คือคีโม
ใช่
นะครับ
ใช่
มีคอร์สยังไงบ้างครับ
ก็ ของตัวเองนี่โดนแบบ6 ชุด6 ชุด
หก ชุด
เดือนละชุด
เดือน
ชุดละ5 เข็ม
ชุดละห้าเข็ม
ใช่
หกชุดชุดละห้าเข็มหมายถึงว่าเข้าไปโรงพยาบาลหนึ่งครั้ง ห้าเข็ม
คือ วันละเข็ม5 วัน
อืมแล้วมีโอกาสจะหายไหมครับตอนนั้นคุณหมอ
อาจารย์ไม่ได้พูดอะไรเลยคุณหมอไม่ได้พูดอะไรเลยว่าจะหายหรือไม่หายอะไรยังไงไม่พูด
ครับ
ไม่บอกค่ะ
อืม
เราก็ พอบอกว่าให้คีโมเนี่ยใจเสียเข้าไปอีกเพราะว่าผลข้างเคียงมันเยอะมาก
ครับคุณหมอบอกไหมครับตอนนั้นว่าจะมีผลอะไรบ้าง
ค่ะ มี คลื่นไส้อาเจียนเวียนหัว
อืม
แล้วก็ท้องเสียไม่เสียก็ผูกอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วก็เม็ดเลือดขาวจะโดนกดให้ต่ำลงติดโรคง่ายทานอาหารต้องแบบ ทานอาหารต้องดูว่าสะอาดจริงๆ ผลไม้ก็ต้องเลือกทาน คือข้อกำหนดข้อบังคับเยอะมากเลยที่ว่าจะต้องดูแลตัวเองที่สุด ไม่อย่างนั้นจะติดเชื้อง่ายไปที่ไหนก็ไม่ได้ต้องปิดแมสตลอด เพราะภูมิตัวเองต่ำ
ครับอันนี้ก็คือ ผลที่เกิดจากการรักษาด้วยคีโมซึ่งมะเร็งเนี่ยกับคีโมมันเป็นคำคู่กันเลยมันมีวิธีอื่นไหมครับอาจารย์ครับ
ก็โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาตัดก้อนมะเร็งออกเนี่ยนะคะ เขาจะกลัวการแพร่ในขณะที่ตัด เพราะว่ามันอาจจะเล็ดลอดเข้าสู่หลอดเลือดไปที่อื่นก็ได้เพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งที่ตามมาหลังจากตัดมะเร็งก็คือต้องทำคีโมเพื่อให้แน่ใจว่าได้ฆ่าไอ้เซลล์มะเร็งที่เล็ดลอดออกไปเนี่ยให้หมด
ครับนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ต้องคู่กันอยู่แล้ว
ค่ะหรือถ้าไม่ใช้คีโมก็คือจะต้องฉายรังสีเพิ่ม
นะครับ
แต่โดยปกติถ้าฉายรังสีเพิ่มนี่เขาจะ
อืม
เจาะจงเฉพาะ มะเร็งที่อยู่กับที่เพราะว่าเราจะฉายไปตรงนั้นเลย
ครับ ครับ
นะ
แล้วผลข้างเคียงของคีโมเนี่ยมันจะต้องเกิดอย่างนี้เสมอไหมครับอาเจียนผมร่วง
อ๋อมัน ค่ะมันเกิดเสมอเพราะว่ามันไม่ได้ฆ่าเซลล์มะเร็งอย่างเดียวไงฮะ
ครับ
แต่ว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยเนื่องจากมันแบ่งตัวไวเพราะฉะนั้นมันจะรับยาได้ไว มันก็จะไปก่อนแต่ในขณะเดียวกันยาคีโมเนี่ยมันก็จะฆ่าเซลล์ปกติไปด้วย
ครับ อืม
นะฮะเซลล์โดยเฉพาะเซลล์ที่มีการแบ่งตัวในร่างกายเช่นเซลล์ผิวหนังเซลล์ผมเซลล์ทางเดินอาหารเซลล์อวัยวะสืบพันธุ์อะไรพวกนี้นะฮะพวกนี้จะมีการแบ่งตัวนะฮะ
อืมอืม ครับ
เพราะฉะนั้นผลที่ตามมามันไปยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์นะฮะ
ครับ
เพราะว่ามันไปกดไว้เพราะฉะนั้นผมก็จะร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีคลื่นไส้อาเจียนมีทุกอย่างอะค่ะที่แล้วแต่มัน
อืม ที่เขาเรียกว่าเหมือนแพ้คีโมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือบางคนอาจจะเป็น บางคนอาจจะไม่เป็น
ก็แล้วแต่ความแข็งแรงของร่างกาย ค่ะเป็นเขาใช้เคโมมากหรือน้อย
ครับ
นะเพราะว่าขนาดมันจะไม่เท่ากันซึ่งอันนี้จะเป็นอยู่ในความวินิจฉัยของหมอเขาจะใช้ยากี่ตัวอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ อืม
คือโดยปกติเขาจะไม่ใช้ตัวเดียวเพราะว่ายาแต่ละตัวเนี่ยกลไกการออกฤทธิ์มันต่างกัน
ครับ อืม
เขาก็จะพยายามใช้ยาที่มีกลไกการออกฤทธิ์ต่างๆที่จะไปฆ่าเซลล์มะเร็งให้มันแตกต่างกันมันจะได้ฆ่าได้หมด
ครับซึ่งอาการของคุณนงนุชเองเนี่ยภายนอกไม่เห็น ไม่มีอะไรเลย
หมายถึงหลังให้คีโมแล้วหรือไง
ช่วงก่อนให้คีโมก็คือปกติ
อ๋อ ไม่มีอาการอะไรที่บอกเลย
แต่พอให้คีโมไปนี่ให้มากี่ชุดแล้วครับ
ให้ สีแล้วค่ะ
4ชุดแล้วนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ อาการที่ว่ามีผมร่วงอย่างเดียวแล้วก็ท้องเสียนิดหน่อย
อืม
ผมร่วงแต่ว่าชุดที่ให้เนี่ย มันร่วงไม่เยอะ มันก็เลยเหมือนคนผมบาง
ครับ อืม
แต่คลื่นไส้อาเจียนแล้วก็เวียนหัวอะไรเงี้ยไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
นะครับ
ค่ะ
กำลังใจมันอยู่ขั้นไหนฮะพอให้คีโมไปแล้วนี่4โดสแล้ว
ตอนให้คีโมครั้งแรกเนี่ยยังไม่รู้จักบีม
ครับ
ค่ะมารู้จักตอนที่ว่า มีน้องที่ทำงานเนี่ยเขาดูทูช่อง8เนี่ย
อืม
แล้วเขาโทรมาบอกว่า พี่นุชดูช่อง8เร็วเขาเอาคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยมาออกรายการ
ครับ
ค่ะก็เลยดูพอดูเสร็จก็เลยไปค้นหาในอินเทอร์เน็ต
อือฮึ
ค่ะแล้วก็ให้สามีมาซื้อที่นี่เลย
อืม
เพราะว่าดูแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย เป็นเภสัชทั้งนั้นเลยที่ทำการวิจัยเรารู้สึกเรามั่นใจว่าถ้ากินตัวนี้แล้วเราจะต้องหายแน่เลยถ้าไม่หายเราก็ต้องดีขึ้นกว่าคนอื่นที่เขาเป็นค่ะ
ครับ อืม
ก็เลยให้มาซื้อแล้วก็ทานพอทานเสร็จแล้วเนี่ย ครั้งแรก ที่ให้คีโมเนี่ยมันจะเพลียพอเพลียเสร็จพอทานบีมเข้าไปเนี่ย มันก็ปกติเลยค่ะ ไม่เพลียไม่อะไรเลยเหมือนคนปกติเพื่อนเพื่อนที่ทำงานก็ยังพูดเลยว่าพี่ไม่เห็นเหมือนคนเป็นมะเร็งเลยเพราะคนอื่นเขาเป็นเนี่ยเขาจะดำ
อืม ครับ
แล้วเขาจะแบบ
ผิวคล้ำอ่าฮะ
อะไรเยอะแยะไปหมดใช่ใช่แต่ของพี่เนี่ยดูดีมากเลยคือ
เนี่ยไม่บอกเหมือนไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเป็นมะเร็งครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อันเนี้ยโดนให้รังสีด้วย
ครับ
ฉายแสงด้วย ช่วงฉายแสงเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงเหมือนคล้ายๆกับคีโมเลยแต่ตัวเองไม่เป็นสักอย่างหนึ่งไม่เป็นอะไรเลย
อืม อันนี้คือหลังจากที่ได้บิมเข้าไปแล้ว
ปกติ ใช่ค่ะเพราะว่าทาน
เดี๋ยวผมถามนิดนึงว่าเป็นมะเร็งก็อันตรายแล้วนะ คีโมก็ขั้นหนึ่งแล้วที่จะต้องผ่านการรักษาทำไมถึงต้องตัดสินใจมา ใช้บิม เพราะผมมีเพื่อนที่เป็นมะเร็งเหมือนกันปรากฏว่าไม่กล้าใช้
ก็ดูตรงนี้ค่ะว่าผู้วิจัยของบีมเนี่ยเป็นเภสัชระดับอาจารย์ทั้งนั้นเลย
อืม
คือเรามีศรัทธาแล้วตรงนั้น
ครับ
แล้วเรามีความเชื่อมั่นตรงที่ว่าพอเราดูเนี่ยดูรายการช่อง8เนี่ยเราเห็นว่าคนที่มาคุยเนี่ย เป็นมะเร็งทั้งนั้นเลยแต่เขาทานเข้าไปแล้วเขาดีขึ้นนะคะ
อืม ครับ
แล้วตัวเองก็อยากหายอ่ะใครเป็นก็อยากหายทั้งนั้นตัวเองก็เลยต้องยอมทานต้องทานตัวนี้แล้ว
คือก็ควบคู่ไป
ใช่ค่ะ
ได้บอกคุณหมอไหมครับ
ไม่ได้บอก เพราะว่า ผลตรวจเลือดเนี่ยดีทุกอย่างเลยค่ะสูงหมดเลยทุกอย่างเลยทั้งเกล็ดเลือดเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเนี่ย
ครับ
แล้วก็การติดเชื้อเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ใช่ผลออกมาดีทุกอย่างเลย
เอาละเดี๋ยวผมถามอาจารย์นิดนึงครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ป่วยมะเร็ง สามารถบิมควบคู่กันกับการรักษาของแพทย์ในแผนปัจจุบันได้ไหมครับ
คีโมเนี่ยก็เป็นวิธีการเฉียบพลัน ที่สามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าหากว่ามันไม่จำเพาะเจาะจงมันไปจัดการกับเซลล์อื่นๆโดยเฉพาะยิ่งเมื่อเม็ดเลือดขาวถูกจัดการไปด้วย
อืม
ภูมิคุ้มกันของเราก็ยิ่งลดลงไปใหญ่
ครับ
นะครับในระหว่างที่เรารักษา มะเร็งเนี่ยเราต้องคงภูมิคุ้มกันของเราไว้ตลอดเวลาใช่ไหม
ครับ
เมื่อมะเร็งมันไปจัดการกับเซลล์เม็ดเลือดขาว โทษคีโมไปจัดการเซลล์เม็ดเลือดขาว
ครับ
นะฮะมะเร็งอาจจะหายแต่มันจะกลับมาใหม่ จะกลับมาใหม่ได้
กลับมา
ถ้าเม็ดเลือดขาวของเราลดลงไปก่อนนี้มันกลับมาใหม่เนี่ยคราวนี้เราจะดูแลยากแล้ว
อ๋อ
นะฮะ
ฮะ
จัดการกับมันยากแล้ว
ครับ
ทีนี้ในระหว่างที่คนที่ทำคีโมทุกคนนะ เม็ดเลือดขาวจะตก
ครับ
ปริมาณเม็ดเลือดขาวจะลดเกล็ดเลือดจะต่ำ
ครับ
นะครับ ผมมี ผู้บริโภคจำนวนมากเลยนะฮะที่บอกว่าระหว่างที่ทำคีโมเนี่ย อาการเพลียมากแล้วตรวจเลือดเกล็ดเลือดก็ต่ำเลือดขาวก็ตกแล้วหลังจากใช้ควบคู่กันก็อย่างว่าแหละเขาก็แอบใช้นะฮะ
ครับ อืม
ผมก็ไม่สามารถจะบอกว่าคุณพยายามคะยั้นคะยอให้ใช้นะ
ครับ
เราก็ได้ให้ข้อมูลแล้วเขาก็ใช้นะครับแล้วทุกคนนะครับแก้ไขปัญหาอาการข้างเคียงตรงนั้นได้
อืม
นะครับก็เกล็ดเลือดเพิ่มขึ้นชัดเจน
ครับ
นะครับเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นแน่นอน
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้ผลข้างเคียงซึ่งเกิดจากการทำคีโมซึ่งทำให้เม็ดเลือดขาว น้อยลงเซลล์ที่เจริญเร็วเสียชีวิตลงตายลง
อืม
มันก็ไม่มี
ครับ
นะครับมันก็เนื่องจากภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราดีขึ้น
ครับการบิมของเราผลิตภัณฑ์ของเราไม่เป็นอุปสรรคต่อการรักษาทางการแพทย์ ถูกไหมครับผมพูดถูกไหมฮะ
ค่ะ ก็คือว่า มันจะไม่เกิดที่เราเรียกว่า drug interaction หรือ food drug interaction คือบิมของเรานี่เป็นอาหารใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่ว่าไม่เกิดเพราะอะไร เพราะว่าอาหารพวกนี้มันเป็นอาหารที่ปลอดภัยที่เราเอาไปเป็นส่วนประกอบเรารับประทานอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น
รับประทานกันอยู่แล้ว ครับ
การใช้ร่วมกันเนี่ยมันก็อาจจะช่วยกันเสริมทำให้ร่างกายแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะฮะอย่างที่อาจารย์พิเชษฐ์พูดเมื่อกี้ว่า
อืม
การติดเชื้อก็จะไม่มีใช่ไหมฮะเพราะว่าร่างกายยังสามารถสร้างเม็ดเลือดขาวได้อยู่นะฮะสร้างเกล็ดเลือดได้อยู่สร้างเม็ดเลือดแดงได้อยู่เพราะฉะนั้นความก็จะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงเหมือนเดิมใช่ไหมฮะจะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่รู้สึกอ่อนเพลียอะไร
ใช่
ครับ
เงี้ยค่ะ
เอาละคุณนงนุชปัจจุบันนี้ให้ไปแล้วสี่ชุดด้วยกัน
ใช่ค่ะ เพิ่งหมดเพิ่งให้ไปเมื่อวันที่6เนี่ยค่ะ
ครับ
ใช่
ร่างกายโดยรวมแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ดีมาก ดีมากและแข็งแรงคือการให้คีโมเนี่ยมันเพลียจริงแต่พอเพลียเสร็จพอเราทานบีมตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยเช้ามาเราก็สดใสเหมือนเดิมชื่น
ครับ เหมือนปกติ
สดชื่นเหมือนเดิมเหมือนปกติ
คิดไปเองเปล่าฮะ
ไม่ไม่ไม่เลยค่ะอันนี้ยืนยันได้ <laughs> ยืนยันด้วยตัวเองเพราะตัวเองเป็นตัวเองทราบ
ครับ ใจตอนนี้มันฟูเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ดีขึ้นกำลังใจดีขึ้นเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วใช่ไหมฮะ
มีแน่เลยค่ะ
<laughs> เอาเมื่อกี้ยังบอกเลยว่าอยากตายอยู่
ก็ตอนแรกยังไม่เจอบีม
ปัจจุบันนี้บิมยังไงครับปริมาณ
ก็ ช่วงนี้ให้คีโมเนี่ย จะทาน3มื้อละ 3
ครับ อือหือ
แต่หลังจากให้คีโมเสร็จแล้วจะ2เหมือนเดิม
นงนุชใช้น้ำมังคุดด้วยหรือเปล่า
ทานเป็นบางครั้งค่ะ
โอเค เป็นบางครั้ง
คือถ้าร่วมกันจะดีขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ คือตามปกติเนี่ยอาการหนักๆเนี่ยเราจะให้เต็มที่เลยนะฮะก็วันละ300
ครับ
ซีซีของน้ำ
ครับ
สูตร ของเรา
ครับ
แล้วก็แคปซูลครั้งละ3แคปซูล
ครับ
3ครั้งต่ออาทิตย์อย่างกรณีคุณนงนุชเนี่ย
อืม
เรื่องจาก สามารถปรับตัวเองรู้ว่า2เม็ดก็พอแล้ว
ครับ
ก็พออะฮะ
อืม
แต่นี้ถ้าสมมติว่า2เม็ดต่อครั้งยังไม่พอก็ต้องเพิ่มนิดหน่อยนะครับ
คุณนงนุชได้พิสูจน์กับตัวเองดูไหมครับว่า ช่วงของการให้คีโม โดยไม่ได้บิม ได้ลองดูไหมฮะ
ไม่ลองค่ะ
ไม่ลองเลย
เพราะว่า <laughs> ไม่ดีกว่า
ไม่ดีกว่า <laughs> คือที่ผมถามอย่างเงี้ยเพราะผมอยากรู้ว่าความรู้สึกมันต่างกันไหมระหว่างก่อนกับหลัง
แต่ครั้งแรกยังไม่ได้บิมก็มีอาการ
ใช่ค่ะ เพลียเพลียค่ะเพลียใช่
เพลียใช่ไหมฮะแหมก็บอกว่าต้องลอง
ครั้งแรกเลยคือโดนชุดแรกเนี่ยยังไม่รู้จักบีม
ครับ
ค่ะมารู้จักหลังจากให้ชุดแรกไปแล้ว
คนละเรื่องเลย
ใช่
มันความรู้สึกมัน
เพลียมากแล้วแบบรู้สึกตัวเองไม่แข็งแรงอ่ะอยากตายอ่ะ
นั่นคือโดสแรก
ใช่
ใช่ไหมฮะแต่หลังจากพอที่ได้รู้จักบิม
ใช่ค่ะ รู้สึกมีความสุขในชีวิต
แล้วอนาคตเนี่ยจะบอกคุณหมอไหมครับว่าฉันบิม
อ๋อเคยบอกแล้วค่ะเคยบอกเพราะว่าน้องๆที่ทำงานเนี่ยบอก
ครับ
ว่าพี่นุชเขาทานบีมนะอาจารย์อาจารย์บอกบีมอะไรผมไม่รู้จัก
อืม
อาจารย์ก็จะบอกผมไม่รู้จัก
ครับ
ฮะเพราะว่าเคยคุยกับแพทย์แล้วเนี่ยเขาจะไม่รู้จักจริงๆ
ไม่เป็นไรวันหน้าต้องเชิญอาจารย์คนที่รักษาคุณนงนุชเนี่ยชวนมาดูด้วย <laughs> ชวนมาฟังเราด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้มันเป็นความรู้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ละมันมีพัฒนาการในเรื่องของการที่เอาอาหารอย่างที่อาจารย์พิเชษฐ์ได้เล่าให้ฟังเนี่ยมาเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้าไปแล้วสิ่งที่ร่างกายคุณนงนุชแข็งแรงขึ้นได้ก็คือตัวของนงนุชเองนะครับ
มีบีมร่วมค่ะ
มีบิมร่วม
บี มร่วมแล้วก็มีกำลังใจ ค่ะ
นะครับกำลังใจดีขึ้น
แล้วก็ อาหารที่อาจารย์เคยบอกค่ะว่าเนื้อสัตว์เนื้อแดงพวกนี้แล้วก็น้ำตาล
ครับ
ที่มันเป็นอาหารของเซลล์มะเร็งอะค่ะต้องไม่ทานเลย แล้วทานเป็นปลาเป็นไก่เป็นผักอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับก็ลดเนื้อสัตว์ใหญ่ไว้ว่างั้น
เนื้อแดงนี่ไม่ทานเลยน้ำตาลอาหารหวานไม่เอาเลย
ต้องไปลดแล้วฮะ <laughs> เอาละครับก็อย่างนี้ก็ต้องบิมไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะทานไปเรื่อยๆค่ะ
ครับแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้โรคมะเร็งนั้นอาจจะไม่หมดไปนะแต่ว่าก็ขอให้อยู่อย่างสงบ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ ค่ะใช่
สุขกับเราให้ได้
ค่ะค่ะใช่
นะครับแล้วก็มีอายุให้อยู่ถึง100
ค่ะ
ปีกับเราด้วยขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือกับคุณนงนุชด้วยครับ
ค่ะ ครับค่ะ